น่ารักใสๆ เจนี่-กลัฟ ย้อนวัยใส่ชุดนักศึกษา นักเรียน สดใสวัยรุ่นมาก เป็นอีกหนึ่งละครของทางช่อง 3 ที่แฟนๆ ต่างตั้งตารอคอยสำหรับละครรักต่างวัยอย่างมัดหัวใจยัยซุปตาร์ ของผู้จัดไก่วรายุทธที่ได้นางเอกตัวแม่เจนนี่ ประกบพระเอกหนุ่มขวัญใจวัยรุ่นอย่างกลัฟ คณาวุฒิซึ่งก็เป็นละครเรื่องแรกของกลัฟหลังจากที่เข้ามาเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงของช่อง 3 และล่าสุดผู้จัดไก่วรายุทธได้ออกมาเผยแพร่ภาพเบื้องหลัง มัดหัวใจยัยซุปตาร์ เป็นโมเมนต์ย้อนวัยของคู่พระนาง โดยนางเอกของเรื่องอย่างเจนนี่ก็ได้สวมใส่ชุดนักศึกษา ถักเปียแบบใสๆ ส่วนหนุ่มกลัฟก็มาในชุดนักเรียนมัธยม บอกเลยว่าภาพนี้น่ารักมากเลยค่ะ